สวัสดีค่ะ ร้านออยน้ำปั่นนะคะ วันนี้พี่รุ่งจะพาทุกคนมารู้จักกับเมนู นมหมีปั่นค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ พี่รุ่งบอกได้เลยว่าอร่อยแน่นอนนะคะ และวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ ดูจากส่วนประกอบแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ใช้นมตราหมีสเตอริไลซ์รสจืดนะคะ ห่อกระดาษสีเหลือง ใช้หมดทั้งกระป๋องเลยค่ะ ต่อกันด้วยนมข้นหวาน 60 ml เราจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ นมสดเมจิอีก 30 ml ค่ะ น้ำแข็งตักพูนแก้วขนาดไซส์ 22 ออนซ์ค่ะ จากนั้นก็ปั่นได้เลยนะคะ